ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับพ่อเอ๊ะ ภักดี บอกว่าภูมิใจหลายหลายกับลูกชายสี่คนบ่ว่าสิเป็นบอยศิริชัย นกพงศกร บูธจักรพันธ์ แม่นจักรพันธ์พี่น้องครับผมโอ้ยนี่คือลูกๆที่คุณพ่อภาคภูมิใจทั้งภาพลักษณ์และการว่างเหนือว่างโตมันเป็นแบบใดน้อปะจิละเล่นจิละเล่าสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับพี่น้องเอ๋ยมื่อนี้ต้องบอกถึงหมอลำคณะอุ้ยหลายคณะนะฮะเออแต่บอกเลยว่าพี่น้องครับผมเริ่มต้นจากพ่อใหญ่เลยนะฮะคุณพ่อของเรานั่นก็คือคุณพ่อเอ๊ะ ภักดีแห่งวงระเบียบวาทศิลป์พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอยู่ๆก็ออกมาบอกถึงซีพระเอกนี่นะครับผมเพ้าใดในละนุ่มจิระเดี๋ยวบอกสู่ฟังแบบละเอียดพี่น้องครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นอะไรเนาะนุ่มจิระนะครับผมสำหรับอยู่ๆพ่อเอกออกมาชื่นชมลูกๆทั้งสี่คนพี่น้องครับลูกสี่คนนี่คือลูกชายทั้งสี่คนพี่น้องครับผมนั่นก็คือบอยศิริชัยจากหมอลำใจเกินร้อย นกพงศกรจากหมอลำเสียงวิหก และแม่นจักรพันธ์จากหมอลำขวัญใจแฟนๆและบูธจักรพันธ์จากหมอลำซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์พี่น้องครับทั้งหมดสี่คนนี้คือเป็นบอสไงเป็นหัวหน้าไงพี่น้องครับจากซีวงหมอลำนะครับยูยูพอเอพี่น้องครับออกมาว่าจังสี่นะฮะ มาถึงวันนี้พ่อก็ยังภูมิใจอยู่เสมอที่ลูกๆที่พ่อหวังมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ การวางตัวการประพฤติตนตอนที่อยู่กับพ่อพอมาถึงวันนี้ทุกคนนำคำสั่งสอนของพ่อต่อยอดนำพาตัวเองมาเป็นผู้นำอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่รักของคนทั้งประเทศขอให้ลูกๆเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อว่าสันตัวพี่น้องครับผมอยู่ๆนะฮะพ่อเอกออกมาว่าแบบนี้โอ้ยแต่ว่าพี่น้องครับเอาอีหลีเด้ชื่นชมเลยนะฮะชื่นชมตัวพ่อเอ๊ะ ภักดีแห่งวงระเบียบวาทศิลป์พร้อมและมากไปกว่านั้นพี่น้องครับผมลูกๆทั้งสี่นะฮะสำหรับบอยศิริชัยใจเกินร้อยก็โอ้ยโด่งดังไปพี่น้องครับผมจับคู่กับแอนอรดีจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงนะฮะส่วนบอดนกพงศกรจากหมอลำเสียงวิหกพี่น้องครับผมกะก้อนนั้นเป็นดาวไล่อยู่ทางเอ่อหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะฮะพ่อออกมาเปิดวงเองพี่น้องครับผมเป็นหมอลำเสียงวิหกนะฮะแต่ว่าก่อนเป็นเสียงวิหกก็เป็นหมอลำหน้าวิหกเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเสียงวิหกนะครับตอนนี้ก็โอ้มีลูกจ๋าพ่อจ๋ากับน้องอาอายผ้ากันโดงผ้ากันเด่นผ้ากันดังไปพี่น้องครับผมส่วนหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้องใหม่ในวงการหมอลำนะฮะที่ได้รับคำแนะนำและคำชื่นชมจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะฮะและล่าสุดเลยพี่น้องครับผมจาก สั้นเล่าบันเทิงศิลป์นั่นก็คือพระเอกบูธจักรพันธ์นะฮะบูธจักรพันธ์ลำเพลินพี่น้องครับผมจากแบบว่าเหตุการณ์แบบ กลุ่มปิดเบาๆนั่นนี่โน่นจนต่อยอดจากกลุ่มปิดมาสู่การเป็นแบบเปิดคณะหมอลำของเจ้าของพี่น้องครับอันนี้ก็ได้รับความนิยมและกระแสดีดีนะครับผมบัดที่นี่พี่น้องครับผมมีหลายผู้หลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือนกพงศกรบอกว่า ฮักคิดถึงพ่อทุกวันครับโชคดีหลายได้เกิดมาเป็นลูกชายพ่อครับนี่นกพงศกรมากก่อนหมู่เลยนะครับต่อเนื่องจากเออแม่จักรพันธ์ขวัญใจ แฟนๆพี่น้องครับผมบอกว่าขอบคุณพ่อที่สร้างคำว่าขวัญใจแฟนๆแม่จักรพันธ์คิดฮอดทุกวันเด้อครับว่าสันตัวเออเอา ใส่หลักคือบ่เห็นทางบ่อยสิริชัยแล้วก็เออทางอันยังเกาะอันบูดนะฮะแต่ว่าพี่น้องครับผมหลายคำชมหลายคำแนะนำนะครับนี่คำเอ่อคำบอกนี่ก็ดีคือกันพี่น้องครับบอกว่าพ่อเป็นต้นแบบที่ดีลูกๆก็เป็นตัวอย่างที่ดีไปใช้ใช้ให้คุ้มนะลูกๆโอ้ยน่ารักพี่น้องครับผมเห็นคำแนะนำเห็นคำชื่นชมมาตรฐานของพ่อมีสูงมากค่ะและพ่อเอก็เป๊ะกับทุกคนเป็นที่รักของแฟนหมอลำทั่วประเทศน่าภูมิใจยิ่งนักขอบคุณระเบียบ สอนลูกมาดีจะเริ่มเติบโตออกเรื่องกันสุขุสุขคนมีพอเป็นแบบอย่างกตัญญูรู้คุณค้นค่าเอาอีหลีพี่น้องครับผมเอาบ่เห็นคำจากทางบอยแล้วก็จากทาง บูดว่าเป็นอย่างพี่น้องครับแต่เสื้อวานะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ ผลผลิตจากระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับออกลูกออกผลเติบโตกันไปเป็นหมอลำหลากหลายรูปแบบพี่น้องครับแล้วก็คล้องใจแฟนๆคล้องใจแฟนเพลงในวงการหมอลำได้ทุกพื้นที่เลยนะครับผมแสดงความยินดีและกาอย่างที่พ่อเอบอกนะพี่น้องเนาะเออความกตัญญูรู้คุณรวมร่วมถึงนะฮะการประพฤติโตพฤติกรรมต่างๆเฮ็ดให้หมอลำ ของซีพระเอกนี่คล่องใจแฟนๆไปอีกตลอดเลยพี่น้องครับผมรวมถึงมีตัวอย่างที่ดีจากคุณพ่อเอ๊ะภักดีให้กับลูกๆนะครับเอาละพี่น้องครับนี่คืออัปเดตเรื่องราวของ แวดวงในวงการหมอลำนะฮะเอามาบอกสู่กันฟังโดยเฉพาะพักพ่อเอ่อพ่อเอ๊ะภักดีกับลูกๆทั้งสี่คนเนาะพี่น้องเนาะเอามีอะไรเพิ่มเติมมีอย่างเพิ่มเติมกับคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกันพี่น้องครับอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระและอย่าลืมกดติดตามช่องจิระเล่นนะเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ